ครับผมแบงค์ครับมหาอาร์ตแอนด์ Craft ครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมที่มหาอาร์ตแอนด์ Craft โรงเรียนสอนทำกระเป๋าที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยครับ วิชาชีพเป็นของที่อยู่ติดตัวเราไปตลอดชีพเลยนะครับ โควิดที่ผ่านมาหลายๆคนเปลี่ยนอาชีพหลายๆคนต้องลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องทำเครื่องหนังเป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างรายได้ให้กับผู้คน นะครับบางคนเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าการเป็นพนักงานการเป็นลูกจ้างมันไม่มั่นคง วิชาชีพที่ติดตัวเรา สามารถติดไปกับเราตลอดชีพได้มากกว่า บางคนจากแต่ก่อนเคยเป็นอาชีพเสริมตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลัก มหาอาร์ตแอนด์ Craft เราเปิดมาปีนี้ปีที่7นะครับเรามีนักเรียน 4,000 คนที่เรียนจบออกไปเป็นจำนวนที่ ไม่น้อยเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราคิดถึงการทำมหาอาร์ตแอนด์ Craft ครับเราคิดแค่ เราอยากจะให้คนได้เจอในสิ่งที่ตัวเองรัก บางคนเรียนไม่ได้เรียนอาร์ตเลยครับแต่พอมาเจออาชีพในฝันของตัวเองมาเจองานคราฟต์ที่ตัวเองรักกลายเป็นว่าชีวิตเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ หลายๆคนเคยบอกผมครับว่า เขามีความสุขมากกับการที่เขาได้เรียนที่มหาอาร์ตแอนด์ Craft เขามีความสุขมากกับ งานที่เขารักผู้รู้คนหนึ่งครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใครได้งานคราฟต์เป็นของขวัญ จงเชื่อเถอะครับว่าคุณเป็นคนสำคัญเพราะว่าหนึ่งงานคราฟต์เนี่ยมันประกอบไปด้วย ความรักความชอบความอดทนและความตั้งใจถ้าคุณไม่เป็นคนสำคัญพอเขาไม่ทำให้คุณแน่นอน นะครับ มหาอาร์ตครับเราครับมีคอร์สตอนนี้มีคอร์สใหม่ครับจริงๆแล้วก็ไม่เชิงคอร์สใหม่หรอกแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย มันจะเป็นคอร์สที่เราเสิร์ฟให้กับคนต่างชาติครับ คนญี่ปุ่นคนสิงคโปร์นะครับรวมทั้งคนในเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ยเขามาเรียนกับเราเยอะมากครับคือเขาเรียกว่า Master Course Master Course ประกอบไปด้วยอะไรจริงๆแล้วคือเรียนคอร์สทั้งหมด3เลเวลครับก็คือพื้นฐานนะครับคอร์ส2และคอร์สพรีเมียม Master Course เนี่ยเรียนจบออกมาได้ใบประกาศนียบัตรซึ่งคนต่างชาติต้องการมันมากเลยนะครับบางคนเอาไปเปิดร้านบางคนเอาไปทำ แบรนด์ของตัวเองเขาก็ต้องการไอ้ตัวนี้แหละครับหลายๆแบรนด์ที่เกิดใหม่ตอนนี้มากับคำว่า craft นะครับมากับคำว่า craftsmanship ความละเอียดในการทำงานผมมาสังเกตมาตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับผมจะเห็นคนต่างชาติและชาวจีนมาเรียนที่โรงเรียนผมมากขึ้นเริ่มเห็นถึงอนาคตว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานคราฟต์จะมาแทนงานอุตสาหกรรม เพราะว่าอุตสาหกรรมมันไม่ต้องทำด้วยคนครับมันทำด้วยเครื่องจักรแต่ฝีมือคนยังมีคนที่ต้องการฝีมือคนอยู่อีกเยอะครับแล้วก็มันเป็นความพิเศษเหมือนที่ผมเคยกล่าวไว้ครับว่าหลายๆคนถ้าได้รับงานคราฟต์ไปเนี่ยจงภูมิใจนะครับว่าคุณเป็นคนสำคัญเพราะมันประกอบไปด้วยแรงกายแรงใจและความตั้งใจหนึ่งชิ้นที่จะไปถึงคุณนั้น สำคัญกับตัวคนทำมากเลยนะครับ